สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกับช่อง Pue-On Family Channel กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะ คลิปนี้ก็อยากจะเก็บบรรยากาศช่วงสงกรานต์นะคะ มาฝากทุกๆคนกันค่ะ ก็เก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆกันเนาะ วันนี้นะคะเราจะไปเล่นน้ำกันที่นครปฐมกำแพงแสนกัน เริ่มจากเราเดินทางออกจากบางบัวทองนะคะ ก็คืออยากอยากลองขึ้นทางด่วนดู
มันสายตาใช่ไหม
เราก็เลยมาทางบางใหญ่เพื่อที่จะขึ้นทางด่วนกาญจนบุรีนะคะ คือจะบอกว่ามันดีเวอร์ คือรถแบบสะดวกมากเลยค่ะ วิ่งสะดวกมาก ช่วงนี้คือเขา ทดลองให้ใช้นะคะ
จำได้ไหมตอนที่เรา
เราก็เลยมาลงกันตรงดอนตูมนะคะก็คือจากบางบัวทองมาถึงดอนตูมก็ใช้เวลาประมาณ
แม่ยังขำตอนที่เราไปบ้านไม้ไผ่ทีนะ ไปแซวผู้บ่าวข้างทาง จำได้ไหมกับพี่เวสนะ
สามสิบห้านาทีนะคะ อันนี้ก็คือ
แม่เห็น
ขึ้นอยู่กับว่าเราจะขับเร็วขับช้าเนาะ
วิดีโอแม่ก็ยังขำ
เราก็จะมาทะลุตรงเครื่องบินใหญ่พอดีเลยจ้า
แซวเบาๆอาหารเนาะ
ถึงตรงนี้นะคะเราก็จะเลี้ยวซ้ายไปบ้านสระพัฒนากันนะคะ ก็ใช้เวลาถึงบ้านสระก็ประมาณราวๆห้าสิบนาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปต่อกันที่คลองตาคลองตะลิงกันนะคะ ก็คือจะไปเล่นสงกรานต์กันที่นั่นนะคะ พอมาถึงคลองตะลิงก็คือบรรยากาศคลึกครื้นกันน่าดูเลยจ้า ส่วนไอ้เจ้าพีทนะคะ ก็คือเขาไม่สนน้ำเลยเขาขอนั่งฟังเพลงอยู่บนฝั่งนะคะ ก็แล้วแต่นางนะคะ คลองตะเล้งนะคะ อยู่ที่บ้านสาพัฒนากำแพงแสนก็คือเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของสงกรานต์ปีนี้เลยนะคะ บรรยากาศเขาก็คือสนุกครึกครื้น น่ามาเล่นกันนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่พลาดโอกาสในปีนี้นะคะ เดี๋ยวปีหน้าก็ค่อยมาลองกันดูนะคะ น่าจะครึกครื้นมากยิ่งกว่าเดิมนะจ๊ะ
เออเตรียมตัวไปเข้าสาร ทักทายด้วย น่ากินกินไหมเอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับ
ก็คือจบจากคลองตะเล้งนะคะ เราก็จะไปกันต่อที่วัดสระเพื่อที่จะไปตักไข่กันจ้า
นี่อะไรเนี่ย
ที่นี่เขาก็นิยมตักไข่กันนะคะ
อุ้ยกินนะ
ลูกละสิบบาท ของรางวัลเขาก็เยอะมาก ตามไปดูกันเลยจ้า
แมลงทอดแมลงทอด เราไม่ได้มาด้วยกันนะ เขามีหมอลำบ่ฮือยามแลงนี่ <laughs> หมอลำพากันมาบ่ได้ดอกเมา บ่บ่ขึ้นมายาวบ่เอ้ยบ่เอ้ย เออ เออ
เตรียมเทิงจะมาขอจับไข่ป้าไหม
เออ
มาไปถามกันว่าเออ
เขาเปิดยังนี่
ป้าเมื่อกี้นี่ตัวละห้าสิบบาท
เปิดหกโมงมันเหรอ
อืมอยากกินแตงโม ระวังรถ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 
เพราะเวลาวารีไม่คอยใคร ในราตรีที่สามแล้ว เดิมจะยินดีต้อนรับสู่ลานบุญนะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนประมาณห้าโมงกว่าๆนะคะเขาบอกว่า
นิดนิด นิด หลบ หลบ
เขายังไม่เปิดค่ะ เขาจะเปิดประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ
ยามแรงพุ่นละมั้ง
เป็นอันว่าฟาวสองรอบแล้วจ้า ก็คงต้องกลับไปที่บ้านก่อนนะคะ แล้วก็ตอนเย็นถึงจะกลับมาใหม่อีกครั้งนะคะ เสียใจจังเลย
เดี๋ยวนะพูดว่ายังไงนะ ไม่มาแล้วนะสองรอบแล้วนะ
ไข่ปลาพาโชค ยังมีบัตรรายการกุศลหนึ่งร้อยบาท รางวัลที่หนึ่ง
ก่อนกลับก็ขออุดหนุนน้ำแตงโมหวานๆเย็นๆก่อนสักแก้วนะจ๊ะ เดี๋ยวตอนเย็นเรามาเจอกันใหม่นะจ๊ะ กลับมาถึงบ้านนะคะ เราก็มา รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่กันนะคะ ก็คือส่งน้ำพระแล้วก็รดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่กันก็คือประเพณีดีๆของไทยเรานั่นเองนะคะ
โอ้ยโทษครับผมโอ้ยของทาง
หลังจากจบประเพณีของเราแล้วนะคะ ก็คือส่งน้ำพระส่งน้ำผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะคะ คือตอนเย็นเราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาตักไข่กันจ้า และวันนี้เป็นวันสุดท้ายเลยนะคะ คือคนก็จะเยอะมากของรางวัลก็คือจะเยอะมากและจะออกรางวัลใหญ่ๆนะคะ เราก็ไปลุ้นกันว่าพวกเราจะได้อะไรบ้างนะคะ
เอาแล้วเขาเอาขันมาจากไหนอ่ะ ขอขันได้ไหมล่ะ อ๋อเหรอ
ความสุขที่เลยตอนนี้
มือให้เป็นระวิงนะฮะนักการเปลี่ยนปลาลูกเล็กบ้างลูกใหญ่บ้างเออก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพ่อแม่พี่น้อง
วันนี้เป็นความร่มเย็น เรา ส่วนร่วมส่วนร่วมกันทำการที่ตรงนี้
จะคงไม่ถือสาและว่ากันนะฮะเออ
ของช่วยตัวทองพัทยาของเรา
ธรรมดาก็เราก็ทำเต็มที่นะวันนี้ เดินมาสี่ห้าวัน
ของ
ตอนนี้ก็เริ่มจะล้าถอยกันไปหลายหลายคนนะ
วันสูง
ท่านใดที่จะเปลี่ยนโคมไฟนะครับไปแลกเปลี่ยนได้ที่กองอำนวยการนะครับท่านใดที่จะแห่โคมไฟไปจับจองโคมไฟได้ที่กองอำนวยการ
มี
ด้านในนะ
จะมา
จักรยานเบอร์สิบสองครับผมโอ้โห
อ่ะท่านใดบริจาคมาอ่านชื่อไว้ด้วย
อ่ะ คนไหนได้เอ่ยเข้ามาข้างในนิดนึงนะ
อาเชิญที่
มาถ่ายรูปกับคณะกรรมการนิดนึงนะ
นะครับ
ให้ดูเป็นหลักฐานนะเบอร์ตรงกันนะครับผม
ดู
เป็นโทษโทษ
เออเอ้าพัดลมไอเย็นอีก
ที่เราได้เยอะ
อ่าพัดลมไอเย็นด้วยนะฮะ
ถึงเราจะมา
เออพอดีกำนันกำนันมาพอดีครับเออ
แต่ พ่อแม่แล้วแต่ว่า
นะครับ ร้านค้าสาวแหวนหนองหมูนะครับ
เรา บอก
เมื่อมอบพัดลมบริจาคพัดลมตัวนี้มาพัดลมท่านได้ออกไปแล้วนะครับเอ้ารับมาแล้วโอ้โห
วันนี้ถือว่ามีโอกาสเป็น ได้ทำบุญ
นะครับพัดลมออกแล้วนะร้านค้าสาวแหวนหนองหนองเทียมหนองเทียม
โทกับพ่อกับแม่ ก็มี ใจครับนะขออนุโมทนาบุญด้วยนะแม่นะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
เอาถ้ารางวัลถ้ารางถ้ารางวัลใหญ่เขาจะ
แต่
อ่า
มีบอกเลยนั่นเลยเหรอ
ไม่เลย
อ่า
พ่อแม่เรานะ
รอ แป๊บนะครับ
คุณบัญชรสัตว์ล้อมนะเป็นผู้รับมอบจักรยานมานะต้องมันจะกล่องอ่า
คุณเงินทองครับของเรามาถึงใจ
ออกมาแล้วนะรับมอบแล้วนะ
ไม่มีอะไรเลยแล้วนี่ได้อะไรเนี่ยไม่ได้อะไรเลย
คนไหนที่ได้จักรยานเนี่ย คนไหนที่ได้จักรยานเลย
จากราศีปีเกิด
ไม่ได้อะไรเลย
มาช่วยยกมือหน่อยครับคนที่ได้จักรยาน
เดือน ราศี
อยู่ตรงไหนจ๊ะ
ราศีนะเขาเรียก
เชิญด้านในเลยครับเชิญด้านในเลยรับมอบจักรยานข้างในเลยครับผม
เขาเรียกยิ่งใหญ่ เลย
อ่า
เขาเรียก
เข้ามาข้างในนะนิดนึงนะก็จะได้ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะฮะว่าเราได้มอบจักรยาน
ส
คุณบัญชร
ให้
สัตว์ล้อมให้แล้วนะผู้มอบจักรยานจักรยานมาให้ประมาณ
ใจครับ คุณ ใจคุณก็คุณใจ
นะเอ่อ ท่านกำลัง
วันนี้
จะได้ มอบรางวัลให้นะครับ
อยาก
อ่ามาที่หลังแล้วเหรอ
สร้างฐานพระองค์ใหญ่
ตัวอย่างสูงนะครับท่านกำนันนะครับ
มีกรรมการพัฒนาปีไปด้วยสี่ห้าปีเลยปีนี้ห้าปีภาษีตั้งก่อน ส่วนตัวด้วย
อ่า
ส่วนปีด้วย
สอบถามกันสักนิดนึง
ได้ออกไปแล้วนะฮะพัดลมพัดลม ของคุณพจนาเผ่าซื้อ
อย่าตกใจนะเห็นถ้วยเห็นชาม
ร่มเย็น
ใส่ลูกไข่ไปอย่าตกใจนะฮะ
อย่าลืม
เราเราใส่มันไม่ทันไฟประมาณ
เสือ
หลังจากแกะเรียบร้อยนะจ๊ะคนละสองร้อยสามร้อยปรากฏว่าไม่ได้รางวัลใหญ่เลยจ้า
สองทุ่ม นะฮะมีคอนเสิร์ต ประมาณ
แต่เราก็มารอของรางวัลเล็กๆกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ให้พี่อาร์ตเขาเข้าไปรับแล้วกันเนาะ เพราะว่าคนเยอะมากคงไปต่อแถวกับเขาไม่ไหวจ้าสำหรับบรรยากาศงานสงกรานต์ที่นครปฐมบ้านสระพัฒนานะคะ
เป็นยังไงบ้าง ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ของประเทศไทยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยสุขภาพที่ดีนะจ๊ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ
ของคุณพจนาเผ่าซื้อนะพัดลมของท่าน ได้ออกไปแล้วนะฮะพัดลมพัดลม
สวัสดีจ้า
ของคุณพจนาเผ่าซื้อ